ครับในหน่วยนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องของการ เชื่อมต่อลิงก์นะครับ ฉากแต่ละฉากนะครับอตอนนี้เราอยู่ในส่วนของ Canvas นะครับ Canvas ปกติแล้ว Canvas จะมีด้วยกัน สอง ส่วนนะครับ ที่เราเข้าใจผิดกันส่วนใหญ่ก็คือจะเป็น ฉากแต่ละฉากนะครับ ก็คือหมายความว่า หนึ่ง ด่านเนี่ยก็จะมีหลายฉากนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปแต่ละแต่ละช่วงนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็คือ Canvas ก็คือ เป็นเหมือนกับแผนที่อีกอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะต้องนำเข้าไปใช้นะครับ เราสร้างมาตรงนี้ สอง อันนะครับ Canvas ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็คืออ่า stage ที่หนึ่งนะครับ Canvas ศูนย์ศูนย์สอง ก็คือ stage ที่สองนะครับ เราจะลองเชื่อมต่อ Canvas สอง ก้อนนี้เข้าด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเลยให้เราไปเลือกที่ รูปประตูนะครับ ลิงก์นะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ ในลิงก์ตัวนี้นะครับ จะมีส่วนของการ create งานอยู่นะครับ สอง ส่วนคือมีฝั่ง A กับฝั่ง B นะครับ ฝั่ง A กับฝั่ง B ก่อนอื่นเลยให้เรากดไปที่ปุ่มคำสั่ง create ตรงนี้นะครับ เราจะได้ลิงก์ศูนย์ศูนย์สาม ขึ้นมานะครับ บางคนอาจจะเป็นลิงก์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์สอง แล้วแต่มันสุ่มออกมานะครับ แล้วในช่อง link A setting นะครับ ไซส์ตรงนี้ก็คือเป็นไซส์ของประตูที่เราจะใช้ในการเชื่อมต่อแต่ละจุดนะครับ ครูใส่ไซส์นะครับ ลองเลือกก่อน สังเกตว่าพอเราเลือก Canvas ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็คือฉากที่หนึ่ง จะมีจุดสีแดงๆโผล่มาตรงนี้นะครับ ครูใส่ไซส์เป็น เก้าสิบ สิบหก เก้าสิบ สังเกตว่าบานประตูก็จะยาวออกมาตรงนี้นะครับ แล้ว อ่า แพทไออะไรนะครับ placement layer ตรงนี้ ให้เราเลือกเป็น layer ที่สอง เพราะว่าตัวละครเราอยู่ layer ที่สองนะครับ ส่วน link B ก็คือ หลังจากเข้าประตูไปแล้ว จะไปประตูไหนต่อหรือไปฉากไหนต่อนะครับ เราก็เลือก layer สอง เลือกเป็น Canvas ศูนย์สอง ประตูก็จะโผล่มาตรงนี้ อ่าครูก็เซตตรงนี้เป็น เก้าสิบ นะครับ เก้าสิบ อ่าได้แล้วนะครับ ตอนนี้ลดขนาดลงมาหน่อยจะได้เห็นชัดๆ อ่านี่คือประตูที่จะเชื่อมต่อ เชื่อมต่อ <coughs> ด่านถัดไปนะครับครูก็เลื่อนมา ปรับตรงนี้ให้เล็กลงจะได้เห็นชัดๆนะครับ อ่าเลื่อนมา อ่าสมมติว่าเลื่อนมาสุดละอ่าเดี๋ยวเราจะเห็นภาพนะครับว่ามันมันจะไปยังไง อ่าครูมาวางไว้ตรงจุดนี้แล้วกันนะครับ อ่าตรงจุดนี้เห็นชัดๆ นี่ประตูอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วส่วนประตูทางออกก็คือตัวนี้ อ่าครูจะเอามาวางไว้ตรงนี้ มันจะโผล่มาตรงนี้พอดีนะครับ ครูวางไว้ตรงนี้ สังเกตนะครับ ตรงนี้จะมีบอกว่า this link cannot be enter exit only ก็คือ exit ก็คือออกอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ถ้าเราติ๊กติ๊กก็คือจะไม่สามารถที่จะกลับเข้าไปได้ก็คือออกไปอย่างเดียวเลย แต่ถ้าเราไม่ติ๊กก็คือมันจะเข้าออกตรงนี้ได้นะครับ แล้วแต่เหตุการณ์ที่เราสร้างในเกมว่าเราจะสร้างยังไงนะครับ ตอนนี้ครูติ๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ the exit exam point ตรงนี้นะครับ entry point ตรงนี้นะครับ พูดผิด entry point ตรงนี้จะมีเอฟเฟกของการเลื่อนเปิดประตูอยู่ด้วยนะครับ เราก็เลือกไป effect ครูก็ลองหาดูนะครับ ครูเลือกเป็นแบบ black ก็คือสีมืดแล้วก็ค่อยไปฉากที่สองต่อนะครับ ฉากที่สองก็คือถ้าเราจะเชื่อมต่อฉากที่สามก็เลือกไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของ เอฟเฟกต์ต่างๆที่เขาให้มาเห็นไหมครับ อันนี้จะบอกว่า from A to B ก็คือจาก A ไป B แล้วเป็นยังไง ต่อไปจาก B มา A ล่ะ แล้วเป็นยังไงนะครับ ก็มีสลับตรงนี้ ตรงนี้สวิตช์ บี จี เอ็ม ก็คือเสียงที่เราใช้นะครับ เสียงที่เรานำเข้าไปใช้ในตัว ตัวบานประตูที่เราจะเปิดนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้ได้แล้วนะครับ แล้วครูก็เซฟไป เซฟไปนะครับ เซฟไปก่อนนะครับ พอเราเซฟเสร็จแล้วนะครับ เราก็ลองไป test ดู กด play ดู นี่ซูมไป เราก็ลอง test เดินดูนะครับ เดินไปด้วยกระโดดไปด้วยแล้วแต่เรานะครับ ดูก็เดินไป ตรงประตูตรงนี้เราอาจจะใช้เป็นสิ่งของอื่นอย่างเช่นเป็นจุดวาร์ปก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้ครูเซตไว้เป็นมองไม่เห็นเฉยๆมันก็จะโผล่ไปฉากที่สองเห็นไหมครับ ก็กลับไปกลับมาได้ อันนี้ก็คือลักษณะของการเซตเชื่อมต่อระหว่างจุดนะครับ อันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ